เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณช็อปครับคุณผู้ฟัง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับคุณช็อปและเพื่อนๆสมัยที่เขาเรียนอยู่ชั้นมสามที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพนั่นแหละ มันเป็นช่วงชีวิตที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายเนาะ แล้วก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ เป็นเส้นทางแยกที่เราจะเลือกเรียนต่อสายสามัญหรือว่าสายอาชีพอะไรทำนองนั้น ช่วงอายุนี้เนี่ยแหละครับ เป็นช่วงที่มีเพื่อนค่อนข้างจะเยอะเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมต้องเท้าความนิดนึงนะครับ ให้คุณผู้ฟังเข้าใจภาพรวมของเรื่องที่เกิดขึ้นก่อน กลุ่มเพื่อนสนิทของคุณช็อปตอนนั้นมีด้วยกันทั้งหมดสี่คน นั่นก็คือคุณช็อป คุณบอส คุณตั้ม แล้วก็คุณเกม เขาจำได้ดีครับว่าตอนนั้นมีคาบเรียนหนึ่งที่ตัวเขากับเพื่อนๆไม่เคยชอบเข้าเลย เรียกได้ว่าอาจจะเพราะเกเรกันก็ได้ คาบเรียนนั้นครับมันเป็นคาบที่น่าเบื่อมาก ทุกคนก็เลยใช้วิธีหนีเรียนอยู่บ่อยๆ ซึ่งไอสถานที่นั้นมันก็คือห้องสมุด มันเป็นห้องสมุดของโรงเรียนที่ตั้งอยู่ชั้นบนสุดของตึกเรียนเก่า จุดนั้นที่คุณช็อปกับเพื่อนชอบเพราะว่ามันมีแอร์ และที่สำคัญก็คือมีปลั๊กให้ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย จึงถึงจะบอกว่าทุกคนตั้งใจมาอยู่ห้องสมุด แต่ตัวเขากับเพื่อนๆก็ไม่ได้มาอ่านหนังสือหรอกนะครับ มาเล่นกันซะมากกว่า ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติที่เวลาตัวเขากับเพื่อนๆส่งเสียงดัง ครูที่ประจำอยู่ในห้องสมุดท่านจะเดินมาดุ ครูท่านนี้ครับ ท่านชื่อว่าครูมาลี ครูมาลีเป็นผู้หญิง ตอนนั้นน่าจะอายุเกือบๆสี่สิบได้แล้วมั้ง ซึ่งครูมาลีท่านเป็นครูที่ดุมากๆนะครับ แล้วก็เด็กส่วนใหญ่จะกลัวกัน และครูท่านก็ชอบสังเกตเด็กๆ ว่าใครเข้ามาอ่านหนังสือจริงๆ หรือว่าแค่เข้ามานั่งเล่นโทรศัพท์ ซึ่งถ้าครูเขาเห็นแบบนั้นเนี่ย ท่านก็จะเดินมาดุทันที ซึ่งคุณช็อปเขาก็จำได้นะครับ ว่าทุกครั้งที่ครูมาลีท่านเดินเข้ามาตรวจ ตัวเขากับเพื่อนๆก็จะทำเป็นอ่านหนังสือหลบครู ซึ่งจากเรื่องของครูมาลีที่ท่านเป็นบรรณารักษ์ประจำห้องสมุดนี้เนี่ยแหละ เวลาหลังจากนั้นมันล่วงเลยไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งมันมีวันหนึ่ง วันนั้นมันมีคาบเรียนที่อาจารย์ไม่เข้าสอน คุณช็อปกับเพื่อนๆก็เลยไม่รอช้า แอบไปห้องสมุดเหมือนทุกครั้ง แล้วก็เอาสายชาร์จไปชาร์จโทรศัพท์กัน และเนื่องจากตัวเขากับเพื่อนๆมาห้องสมุดบ่อย พวกเขาก็เลยมีมุมลับในห้องสมุดที่ชอบไปนั่งแอบกัน มุมที่ว่านี้ครับ เป็นมุมด้านหลังสุดของห้องสมุด ซึ่งวันนั้นพอคุณช็อปกับเพื่อนๆไม่มีเรียน อย่างที่บอกแหละ ทุกคนก็ไปห้องสมุดเหมือนเดิม แล้วก็เห็นว่าครูมาลีก็ประจำอยู่ที่โต๊ะของแกที่ห้องสมุด คุณช็อปเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าทำไมวันนั้นเขาอยากจะยั่วโมโหแกขึ้นมา เขาก็เลยหันหน้าไปมองกับเพื่อนๆ ก่อนจะชวนไปนั่งกันที่โต๊ะกลางห้อง แทนที่จะไปอยู่ที่มุมลับเหมือนทุกครั้ง ไม่นานนักเด็กทุกคนก็หยิบมือถือขึ้นมาเล่นอย่างโจ่งแจ้งแล้วก็คุยกันเสียงดังพอสมควร แทบไม่สนใจเลยครับว่าครูท่านกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะใกล้ๆและปกติแล้วครับถ้าครูมาลีท่านเห็นแบบนั้นเนี่ยท่านก็จะเดินเข้ามาดุเลย แต่วันนั้นมันดันแปลกเพราะว่าหลังจากที่คุณช็อปกับเพื่อนๆตั้งใจจะยั่วโมโหแก ครูมาลีท่านดันนั่งนิ่งอยู่ที่โต๊ะของแกเหมือนเดิม คุณช็อปเขาเห็นนะครับว่าครูท่านแค่เงยหน้าขึ้นมามอง ก่อนที่จะถอนหายใจยาวๆพร้อมกับลุกขึ้นจากโต๊ะอย่างช้าๆแล้วก็เดินหายเข้าไปในห้องเก็บเอกสารด้านหลังห้องสมุด ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ครับคุณช็อปกับเพื่อนก็แปลกใจมากที่วันนี้ครูมาลีไม่เดินเข้ามาดุเหมือนทุกครั้ง ในใจของเขาตอนแรกก็เริ่มได้ใจละ คิดว่าครูมาลีท่านคงจะดุจนเบื่อแล้วมั้ง หรือไม่ก็น่าจะเอือมละอากับพวกเขาแล้วล่ะ ต่อจากนี้ไปครับพวกคุณช็อปจึงไม่ไปนั่งหลบมุมแล้ว มานั่งเล่นกันที่กลางห้องนี้เนี่ยแหละ ซึ่งหลังจากนั้นพอเวลาผ่านไปแค่วันเดียว จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นในขณะที่เด็กในโรงเรียนกำลังเข้าแถวเคารพธงชาติหน้าเสาธงกันอยู่ จู่ๆผู้อำนวยการโรงเรียนก็ประกาศข่าวร้าย ว่าครูมาลีประสบอุบัติเหตุรถชนเมื่อคืน ขณะที่ครูท่านกำลังเดินทางกลับบ้าน แล้วก็เสียชีวิตแล้วหลังจากที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งทันทีที่คุณช็อปกับเพื่อนๆได้ยินคำนี้เนี่ยแหละ ตัวเขากับเพื่อนก็ตกใจกันมาก ถึงแม้ว่ากลุ่มของเขาจะไม่ค่อยถูกกับครูมาลีเท่าไหร่ แต่ไอ้ข่าวนี้ครับมันทำให้ทุกคนทำใจยากนะ คือคนเคยเห็นหน้าเห็นตากันทุกวัน ที่สำคัญเลยก็เพิ่งเจอกันเมื่อวานด้วย และไอ้ภาพเมื่อวานนี้เนี่ยแหละ มันคือครั้งสุดท้ายที่คุณช็อปกับเพื่อนได้เจอครูมาลีจริงๆโดยที่หลังจากนั้นนะครับคุณผู้ฟัง ห้องสมุดของโรงเรียนก็ยังคงถูกเปิดเป็นปกตินะ แต่ว่าไม่มีครูหรือว่าไม่มีบรรณารักษ์เหมือนเดิมแล้ว สิ่งที่ขาดไปเลยก็คือครูมาลีนั่นแหละ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับคุณช็อปกับเพื่อนๆก็ไม่ได้เข้าไปในห้องสมุดอีกเลย คือไม่ใช่ว่ากลัวนะครับคุณผู้ฟังแต่คือมันใจหายยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก และไม่กี่วันหลังจากนั้นครับ หลังจากข่าวของครูมาลีเสียชีวิตเนี่ย ตัวคุณช็อปกับเพื่อนก็เริ่มได้ยินเรื่องเล่าซุบซิบจากเพื่อนๆห้องอื่นๆว่ามันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นในห้องสมุด คือมันมีเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองเล่าต่อกันมานะครับว่ามันมีเด็กชั้นมสองคนนึง เข้าไปนั่งเล่นในห้องสมุดช่วงตอนเย็นเวลารอผู้ปกครองมารับ และด้วยความเหนื่อยน้องเขาก็เผลอหลับไปนั่นแหละ แต่ดันไปหลับอยู่มุมด้านในสุดของห้องสมุด ซึ่งพอถึงเวลาปิดห้องสมุด ครูเวรอีกท่านหนึ่งก็เดินไปปิดประตูห้องสมุด แต่ดูเหมือนกับว่าครูท่านจะไม่ได้ทันสังเกตนะครับว่ามีเด็กคนหนึ่งแอบหลับอยู่ที่มุมห้อง และเพราะว่าครูท่านเห็นว่าไม่มีใครอยู่แล้ว ครูก็เลยปิดไฟล็อกประตูห้องสมุดตามปกติ ซึ่งในระหว่างที่เด็กคนนั้นกำลังนอนหลับอยู่ เขาดันรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีใครมาปลุก และพอลืมตาขึ้นมา เขาก็เห็นว่าห้องสมุดปิดไฟมืดหมดแล้ว เขาจึงรีบลุกขึ้นแล้วก็กำลังจะวิ่งไปหาทางออก แต่พอเปิดประตูดูมันดันปรากฏว่าประตูห้องสมุดถูกล็อกไปแล้ว และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละ เด็กคนนั้นก็เลยยิ่งตกใจหนักกว่าเดิม พยายามเปิดประตู พยายามร้องตะโกนออกไป แต่มันก็ไม่มีใครมาเปิดประตูให้น้องเขา ไม่มีใครได้ยินเสียงเด็กคนนั้นเลยแม้แต่คนเดียว ในตอนนั้นครับ เด็กคนนั้นเขาบอกว่าเขามองไปรอบๆห้องสมุด จนสายตาของเขาไปหยุดอยู่ที่โต๊ะของครูมาลี ซึ่งมันเป็นโต๊ะที่อยู่ฝั่งซ้ายของประตูทางออก และไอ้สิ่งที่เขาเห็นก็คือ ครูมาลีกำลังยืนอยู่ที่โต๊ะตัวนั้น ยืนแบบนิ่งๆ แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเลย ทันทีที่เห็นแบบนั้นครับ เด็กมสองคนนั้นก็จำได้ว่าคนนี้คือครูมาลีที่เสียชีวิตไปแล้ว โชคดีครับ ในขณะที่น้องเขากำลังร้องตะโกนโวยวาย ครูเวรคนเดิมเนี่ยท่านดันเดินย้อนกลับเข้ามาในห้องสมุดพอดี เพราะว่าท่านลืมของเอาไว้ แล้วก็จำเป็นจะต้องกลับมาเอา เพราะว่ามันเป็นสายชาร์จโทรศัพท์ และจากการย้อนมาเอาสายชาร์จเนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้ครูคนนั้นท่านเห็น ว่าสรุปแล้วในห้องสมุดยังมีเด็กค้างอยู่ข้างในคนหนึ่ง ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ครับ เด็กคนนั้นก็กลัวจนไม่กล้ามาโรงเรียนเลย ไม่กล้ามาเป็นอาทิตย์เลยด้วย และเรื่องนี้เนี่ยแหละ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เล่าซุบซิบแพร่กระจายออกไปไวมากๆในหมู่นักเรียน หลังจากที่ครูมาลีท่านเสียไปแล้วเป็นสัปดาห์ และไม่นานหลังจากนั้นนะครับ เนื่องจากปกติแล้วครูมาลีท่านประจำอยู่ที่ห้องสมุดใช่ไหม พอครูท่านเสีย โรงเรียนก็หาครูบรรณารักษ์คนใหม่เข้ามาประจำแทน และจากช่วงเวลานี้เนี่ยแหละ คุณช็อปเขาบอกว่าเขาก็เคยได้ยินเรื่องของครูมาลีมาจากเพื่อนๆต่างห้องเหมือนกันน่ะนะครับ แต่เขาไม่เคยเจอด้วยตัวเองเลยสักครั้ง จนกระทั่งเวลามันผ่านไปเดือนนิดๆ เรื่องราวเกี่ยวกับครูมาลีก็เริ่มซาลง เพื่อนๆเขาเริ่มเลิกพูดถึงกัน และห้องสมุดก็กลับมาเหมือนเดิม ซึ่งตัวคุณช็อปเองกับเพื่อนๆ ก็ยังแอบไปนั่งเล่นที่ห้องสมุดอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งหลังจากนั้นช่วงปลายภาคเรียน คุณช็อปกับเพื่อนๆก็สอบตกวิชาหนึ่งอะนะครับ ทำให้ครูประจำวิชาท่านสั่งให้ทุกคนซ่อมงานเป็นการชดเชย งานซ่อมในครั้งนี้ครับ คือการจัดบอร์ดให้ความรู้วันวิชาการ ซึ่งจะต้องนำไปจัดแสดงในห้องสมุดของโรงเรียนด้วย เพราะอย่างนั้นคุณช็อป คุณบอส คุณตั้ม แล้วก็คุณเกม ทุกคนที่สอบตกยกกลุ่มเนี่ย ก็เลยต้องมาทำงานอยู่ในห้องสมุดตั้งแต่หลังเลิกเรียน ทำงานนี้ด้วยกัน ซึ่งในระหว่างนั้นระหว่างที่ทุกคนกำลังทำบอร์ดกันอยู่ ครูนิดที่เป็นครูประจำวิชาที่ทุกคนสอบตกนะครับก็มาเปิดไฟในห้องสมุดให้ แล้วก็เปิดไว้เฉพาะแค่ห้องด้านหลังด้วย ทำให้โซนใกล้ประตูทางออกของห้องสมุดมันมืดสนิท ซึ่งในตอนแรกมันก็เหมือนกับทุกคนจะลืมเรื่องครูมาลีไปแล้วนะครับ แต่จู่ๆคุณเกมดันพูดขึ้นมา แล้วพอคุณเกมเอ่ยถึงปุ๊บตัวคุณช็อปกับเพื่อนอีกสองคนก็หันมามองหน้าคุณเกม ก่อนจะเริ่มคุยกันไปถึงเรื่องของเด็กมสองคนนั้นที่เคยเจอผีครูมาลีหลอก ทุกคนในตอนนั้นครับจริงๆแล้วไม่ได้มีความกลัวเลยนะ คุยกันแบบขำๆว่าผีครูมาลีจะมีจริงๆหรอ แล้วก็ล้อเลียนกันไปล้อเลียนกันมา แม้กระทั่งเวลาในตอนนั้นคือฟ้ามันเริ่มมืดแล้วนะครับ และห้องสมุดมันก็เงียบสนิทจนไม่มีเสียงของคนอื่นแล้วนอกจากพวกคุณช็อปเอง คุณช็อปเขาบอกว่าตอนนั้นตัวเขากับเพื่อนไม่ได้มีความรู้สึกกลัวอะไรสักนิดเลย กลับกันสนุกปากอีก เล่าเรื่องกันไปเล่าเรื่องกันมานินทาครูมาลีที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งพอเริ่มสนุกครับคุณเกมก็เอามือถือขึ้นมาแล้วก็เปิดเพลงจาก YouTube พร้อมกับกดปรับเสียงให้ดังสุดๆเสียงนั้นเนี่ยมันดังกระหึ่มทั่วห้องสมุดไปหมดเลย และทุกคนก็หัวเราะล้อเลียนกันไปมา พร้อมกับแซวขึ้นมาว่า ถ้าครูมาลียังอยู่ตอนนี้นะ ถ้าท่านเห็นพวกเราทำแบบนี้ท่านก็คงอกแตกตายแน่ๆซึ่งพอพูดจบครับคุณตั้มเองที่เป็นหัวโจกในกลุ่มด้วยก็ทำท่าทางเลียนแบบครูมาลีตอนเดินมาดุ แต่แล้วทันทีที่คุณตั้มพูดแบบนั้นแล้วก็ทำท่าทางล้อเลียนครูท่าน จู่ๆทุกคนก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นมา มันเป็นเสียงแหบๆแห้งๆ เสียงเสียงนั้นเธอพูดคำว่า ออกไป เสียงนั้นเนี่ยมันแหบมากแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นเสียงของใคร สิ่งเดียวที่รู้ได้นั่นก็คือเสียงที่ว่านี้เป็นเสียงของผู้หญิงแน่นอน และเสียงมันก็ดังมาจากฝั่งประตูทางเข้าออก ซึ่งตอนนั้นมันมืดสนิทเพราะว่าไฟในห้องสมุดถูกเปิดอยู่แค่ดวงเดียวนั่นก็คือดวงด้านหลังห้อง จุดเดียวกันกับที่พวกคุณช็อปกำลังทำบอร์ดกันอยู่ ซึ่งในใจตอนนั้นครับคุณช็อปเองเขาก็คิด ว่าอาจจะเป็นเสียงของครูนิดหรือเปล่า ครูท่านคงจะเดินมาต่อว่าพวกคุณช็อปหรือเปล่าที่เปิดเพลงเสียงดังแล้วก็คุยเล่นกันเสียงดัง แต่แล้วทันทีที่พวกเขาหันมองไปทางต้นเสียง ที่ต้นเสียงมันดันกลับไม่มีใครอยู่เลย ในห้องสมุดที่ว่านี้ครับทั้งห้องมันมีแต่ความว่างเปล่า เงียบสนิท และที่ประตูด้านหน้าห้อง มันก็ยังคงถูกปิดมืดสนิทเหมือนเดิม ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานโทรศัพท์ของคุณเกมที่เปิดเพลงเสียงดังก่อนหน้านี้มันจะดับเอาแบบดื้อๆจู่ๆเสียงมันดับลงไปเอง และทันทีที่เสียงดับนั่นแหละมันก็เลยทำให้เด็กทั้งสี่คนหันหน้ามามองกัน ก่อนที่เสี้ยววินาทีหลังจากนั้น มันจะมีเงาของผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏขึ้นมาทางด้านหน้าประตู ร่างที่ว่านั้นเขายืนอยู่นิ่งๆ และเพียงสักพักหนึ่งร่างที่ว่านั้นก็ค่อยๆเคลื่อนตัวมาหาพวกคุณช็อป ร่างนั้นมันเคลื่อนตัวเข้ามาเหมือนกับว่าไม่ได้ก้าวเท้ามาแต่มันเป็นการลอยบนพื้นมาอย่างช้าๆคุณช็อปในตอนนั้นครับที่เห็นว่ามันเริ่มแปลกแล้ว เขาก็เลยตัดสินใจตะโกนถามออกไป ว่าครูนิดหรือเปล่าครับ แต่ร่างที่ว่านี้มันก็ไม่ยอมตอบ มันเคลื่อนตัวผ่านความมืดเข้ามาอย่างช้าๆโดยที่ไม่ได้ส่งเสียงอะไรเลย ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นาน ร่างที่ว่านั้นจะเดินผ่านพ้นความมืด แล้วก็ปรากฏตัวให้ทุกคนเห็น ว่าร่างเงาหน้าห้องสมุดร่างนั้น มันคือร่างของครูมาลี ร่างของครูมาลีตอนนี้ท่านดูสยดสยองมาก แขนซ้ายของครูท่านขาดหายไปตั้งแต่ช่วงหัวไหล่ เหมือนกับว่าร่างกายของท่านโดนกระทบหรือไม่ก็โดนชนจากอะไรเข้าสักอย่างหนึ่งอย่างรุนแรง จนร่างกายของท่านมาแบบไม่ได้สมบูรณ์นัก ครูมาลีในวันนี้ท่านยังใส่ชุดเหมือนเดิม นั่นก็คือชุดเดียวกันกับที่พวกคุณช็อปเห็นท่านเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตในคืนวันนั้น และจากภาพนี้ที่ทุกคนเห็นเป็นตาเดียวนั่นแหละ คุณช็อปกับเพื่อนก็ร้องตะโกนโวยวายด้วยความตกใจ โดยที่ต่างคนก็ต่างทิ้งทุกอย่างในมือแล้วก็วิ่งกรูกันออกจากห้องสมุดแบบแทบจะวิ่งชนกัน ซึ่งจนท้ายที่สุดครับทุกคนก็วิ่งไปที่ห้องพักครูเพื่อไปหาครูนิด ตอนที่มาถึงคุณช็อปกับเพื่อนก็พยายามเล่าเรื่องทุกอย่างที่เจอให้ครูท่านฟังอะนะครับ ซึ่งครูนิดเองที่นั่งฟังท่านก็ขมวดคิ้วแล้วก็สีหน้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกับว่าครูท่านก็กลัวเหมือนกันแล้วก็อึ้งด้วย และจากคำพูดของเด็กทุกคนที่เล่าตรงกันเนี่ยแหละครูนิดท่านก็คงรู้แหละครับว่าเด็กทุกคนไม่ได้โกหกแน่นอน ซึ่งหลังจากทุกคนเล่าเรื่องให้ครูท่านฟังจนจบครูท่านก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรพวกคุณช็อปเลย แถมยังปล่อยให้ทุกคนกลับบ้านไปเฉยๆทั้งๆที่งานทำบอร์ดก็ยังไม่เสร็จด้วย โชคดีครับที่งานวันวิชาการมันยังไม่ได้เริ่มวันพรุ่งนี้ มันก็เลยทำให้คุณช็อปกับเพื่อนพอมีเวลาที่จะกลับมาจัดบอร์ดต่อในช่วงพักกลางวันของวันต่อไป ซึ่งถึงแม้ว่าครูนิดท่านจะไม่ได้พูดยืนยันอะไรกลับมานะครับแต่คุณช็อปเขาก็คิดอยู่ในใจนะ ว่าสิ่งที่ตัวเขากับเพื่อนๆเห็นน่ะ มันอาจจะเป็นสภาพร่างกายสุดท้ายของครูมาลีก่อนที่ครูจะเสียก็ได้ และตัวเขาก็มั่นใจครับว่าครูนิดต้องรู้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าในตอนที่คุณช็อปเล่าให้ครูท่านฟังเนี่ยครูท่านทำหน้าอึ้งเลย เหมือนกับว่าครูเขากำลังพยายามเก็บอาการแต่ก็เห็นชัดนะครับว่าครูท่านตกใจเหมือนกัน โดยที่หลังจากวันนั้นไม่นาน ทางโรงเรียนก็เหมือนว่าจะมี action อะไรเกิดขึ้นน่ะนะครับ แล้วก็น่าจะรู้ว่ามันมีอะไรผิดปกติอยู่ในห้องสมุดแน่นอน หลังจากนั้นแค่วันเดียวคุณผู้ฟัง ที่ด้านหน้าห้องสมุดมีป้ายปิดปรับปรุงห้องสมุดชั่วคราวทันที แต่ถึงจะปิดยังไงก็แล้วแต่ เด็กนักเรียนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้ก็ต่างรู้กันดีนะครับ ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการซ่อมแซมห้องสมุดธรรมดาธรรมดาแน่นอน เพราะว่าคุณช็อปแอบเห็นว่ามันมีวันหนึ่งทางโรงเรียนนิมนต์พระมาทำพิธีด้วยนะ แล้วก็ไปทำบุญในห้องสมุดนั่นแหละ คุณช็อปกับเพื่อนๆนั่งมองจากตรงสนาม แล้วก็เห็นพระท่านถูกนิมนต์ขึ้นไปบนห้องสมุด พร้อมกับญาติๆของครูมาลีด้วย ในตอนนั้นคุณช็อปเขาก็เลยรู้ครับ ว่าทางโรงเรียนอาจจะพยายามปิดเรื่องนี้ให้เงียบที่สุด แต่เอาเข้าจริงนะ ข่าวมันรั่วแน่นอนครับ เด็กนักเรียนในโรงเรียนต้องเยอะ ถึงคุณช็อปไม่เห็นคนอื่นก็ต้องเห็นอยู่ดี แล้วเรื่องที่มันส่งต่อกันจากเด็กนักเรียนสู่เด็กนักเรียนเนี่ย มันรวดเร็วอยู่แล้วครับ แล้วก็ถูกใส่สีเติมไข่วุ่นวายกันไปหมด คุณช็อปเขาบอกว่าเห็นพี่ม.ปลายกลุ่มหนึ่งเขาเล่าให้ฟังนะครับ ที่เป็นพี่ม.ปลายที่ไปช่วยยกของทำพิธี พี่เขาเล่าให้ฟังว่าพิธีในห้องสมุดวันนั้นเนี่ยมีพิธีสวด มีการเอาน้ำมนต์มาพรมในห้องสมุดด้วย แถมยังมีการเอาของบางอย่างออกมาจากห้องเก็บเอกสารด้านหลังห้องสมุดอีกต่างหาก ซึ่งมันก็ไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่าของสิ่งนั้นมันคืออะไร แต่ถึงไม่มีใครรู้ คุณช็อปกับเพื่อนๆที่เห็นกันเป็นตาเดียวในวันนั้นก็เลยมั่นใจครับ ว่าน่าจะเป็นของของครูมาลีที่อยู่ในห้องสมุดนั้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ หลังจากพิธีในห้องสมุดจบลง ทุกอย่างในโรงเรียนก็กลับเข้ามาสู่ภาวะปกติ ห้องสมุดถูกกลับมาเปิดอีกครั้ง ครูบรรณารักษ์คนใหม่ก็ยังมาประจำการเหมือนเดิม งานวันวิชาการก็ผ่านไปด้วยดีโดยที่ไม่มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเลย แต่สำหรับคุณช็อปกับเพื่อนๆเนี่ยแหละครับ ตั้งแต่สิ่งที่เจอในวันนั้น ภาพที่เห็นกับความทรงจำที่มันเกิดขึ้นมันฝังอยู่ในหัวตลอด ทุกคนยังคงพูดถึงครูมาลีบ้างนะครับ แม้กระทั่งวันเวลาผ่านไปนานหลายปีแล้ว ทุกคนยังจำความรู้สึกตอนเห็นร่างภาพสุดท้ายของครูมาลีได้ดีเลย และถึงณปัจจุบัน คุณช็อปจะโตเป็นผู้ใหญ่ ตัวเขาก็ยังคงนึกถึงครูมาลีอยู่เสมอ และทุกครั้งที่มีคนพูดถึงเรื่องผี เรื่องของครูมาลีที่คุณช็อปเจอเนี่ยแหละ จะเข้ามาในหัวเป็นเรื่องแรกเลย เรื่องราวนี้ของคุณช็อปและเพื่อนๆครับคุณผู้ฟัง เอาจริงๆนะ ผมคิดว่าตอนที่ครูท่านเกิดอุบัติเหตุแล้วก็จากไปเนี่ย บางทีครูท่านอาจจะยังไม่รู้ตัวหรือว่ามันเร็วเกินไปอะไรแบบนั้นหรือเปล่า ภาพสุดท้ายของครูก็เลยยังเป็นแบบนั้นและดวงวิญญาณก็ยังคงวนเวียนกลับมาที่ห้องสมุดได้ มันเป็นสถานที่ที่เธออยู่ทุกวันเนาะคุณผู้ฟังต้องบอกแบบนี้ จิตมันก็เลยผูกพันตรงนั้นหรือเปล่า แต่ณปัจจุบันผมคิดว่าน่าจะไปแล้วล่ะครับเพราะว่าหลังจากนั้นมีการนิมนต์พระเนาะแล้วก็พาญาติเข้ามา แล้วก็ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อนั่นแหละ หลังจากนั้นคุณช็อปบอกว่าก็ไม่มีเด็กคนไหนเจอแล้ว แล้วห้องสมุดเนี่ยก็ถูกปรับปรุงใหม่เลยนะ เหมือนกับรีโนเวทย่อมๆเลยล่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณช็อปและเพื่อนๆ ตัวคุณเองคิดเหมือนผมหรือเปล่า ว่าหลังจากที่ครูมาลีท่านจากไปเนี่ย ท่านยังคงผูกพันกับห้องสมุดห้องนั้นท่านก็เลยวนเวียนอยู่ที่นั่นพักใหญ่ๆ จนกระทั่งญาติมาทำพิธี หรือไม่แน่นะในบางตำราเขาจะบอกว่าพ้นร้อยวันไปแล้ววิญญาณถึงจะรู้ตัว พอท่านรู้ตัวท่านก็น่าจะไปสู่ที่ชอบที่ชอบแล้วล่ะครับ หรือคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ